มาครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่ายเวิลด์แก๊ส ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน สามสิบ วัน อยากอร่อยเมื่อไหร่ก็มาม่า น้ำยาล้างจานทีโพเพียว ร้ายต่อคราบแต่รักผิวคุณ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทไฮโดรไทยจำกัด
All New Nissan Kicks e-Power เจ้าของรางวัล Technology of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด จากญี่ปุ่น ยนตรกรรมชั้นนำ เร่งแรงตอบสนองได้ดั่งใจ เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่แห่งการขับขี่
เบลล่ามั่นใจถ้ามี Be Nice Antibacteria Aroma Series ชำระล้างแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กลิ่นหอมผ่อนคลายของลาเวนเดอร์ หรือกลิ่นส้มยูสุช่วยปกป้องผิวให้สะอาดสดชื่น
เพราะเราห่วงใยคุณ เราจึงอยู่ที่สาขา อยู่ที่หน้าเตา เพื่อให้คุณอยู่บ้านอย่างปลอดภัย แค่สั่งผ่านออนไลน์ จะโทรมาหรือไลน์มาสั่งได้เลย บิ๊กซีเราพร้อมดูแลคุณ
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าเป็นยาแผนโบราณแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที วี Direct มาแล้ว มาพร้อมกับ Super Ladder บันไดอเนกประสงค์ สิบสี่ รูปแบบในหนึ่งเดียว สินค้านวัตกรรมที่ขายดีของ ที วี Direct
อุปกรณ์ที่จะช่วยสนับสนุนงานช่างของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตรงนี้เลยครับ Super Ladder บันไดอเนกประสงค์ ขนาดกระทัดรัด พับเก็บได้ถึง สี่ ท่อน ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ
แฟรี่ชอบที่ Super Ladder สมบูรณ์แบบค่ะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกบ้านและภายในบ้านค่ะ
แม้ว่าจะอยู่สูงแค่ไหน Super Ladder ก็สามารถช่วยคุณได้จริง และสามารถวางคร่อมบนเฟอร์นิเจอร์ได้โดยไม่ต้องยกหลบ
และด้วยโครงสร้างที่มีความมั่นคงสูง แม้จะใช้งานพร้อมกันสองคนแบบนี้ก็สามารถทำได้สบายๆค่ะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม แถมมีพื้นที่ให้คุณวางถังสี เครื่องมือช่าง และอุปกรณ์ต่างๆ สะดวกมากๆเลยล่ะค่ะ ปรับรูปแบบเพื่อกับการทำงานของคุณได้อย่างเหมาะสม
Super Ladder ของเรานะครับ ผลิตมาจากอลูมิเนียมครับ แข็งแรงทนทาน ที่สำคัญครับ ไม่เป็นสนิม
เปลี่ยนรูปแบบใช้งานได้หลากหลาย ซื้อมาครั้งเดียว ใช้งานคุ้มเลยครับ
วัสดุดีมาก ๆ เลยครับ แข็งแรงและก็มั่นคงด้วย
ดีแบบนี้แล้วคุณจะรอช้าทำไมคะ รีบเป็นเจ้าของสิคะ จากปกติ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง ส สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณโทรเข้ามาตอนนี้ รับฟรีแผ่นรองอลูมิเนียมสำหรับกางเป็นนั่งร้าน
ยังรับเพิ่มไปอีกกับฐานรองเสริม เพื่อให้บันไดของคุณสมบูรณ์แบบง่ายต่อการใช้งาน เท่านั้นยังไม่พอค่ะสำหรับ สามสิบสาม สายแรกยังรับของสมนาคุณสุดพิเศษ ชุดเครื่องมือพร้อมไฟฉาย ซาการิมูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
โทรตอนนี้เพื่อรับข้อเสนอพิเศษของเราที่
ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์ศูนย์สามสาม ย้ำ ศูนย์สอง หกหกหก ศูนย์ศูนย์สามสาม
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีวี Direct ชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
บิ๊กทีเพิ่มดีกรีรสชาติทุกมื้ออร่อย
บี โอ Cal มีตัวยาแคลเซียมซิเตรตช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ป้องกันโรคกระดูกพรุน บี โอ Cal เวชภัณฑ์คุณภาพจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
โอเค พร้อมนะครับ พร้อมนะ พร้อม พร้อม
กาแฟ Nature Gift Coffee Plus ชงง่าย พร้อมดื่ม
เราทุกคนยัง